สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอลสบายดียามสวยๆพี่น้อง มื้อนี้ก็ เฮาให้เพิ่นมาเจาะสร้างให้ โอ้ทีมงานเพิ่นก็มา กำลังติดตั้งอยู่ เจาะน้ำบาดาลให้ เดือดฮ้อนมาสองสามมื้อเลย สามมื้อเลย ตั้งแต่มื้อ มื้อติดแอร์มื้อนั่นแหละ ติดแอร์แล้วไดก็เสีย ไดน้ำเสีย ตายคอรอโอ้ยว่ะ เอ้ากบก็ห้องมาเนี่ย เอฟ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  อันนี้ไดน้ำเก่า ไดนะบ่ได้เพได้เป้ได้เพนะใช้ดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่า สร้างนี่แหละบอลบอลเจาะตัวเก่าเนี่ย เพ น้ำเมือด เป็นตะเงือด ต่อว่านนี่มืดมือ มืดมือมืดเว้น ก็บ่ได้ สร้างเพิ่นมาต่อให้ก็จนเมื่อย เมื่อเราก็ได้ตอนแรงให้เพิ่นมาต่อมาอีก ต่อลงก็บ่ได้เพราะว่าทั้งพื้นมันสิเป็นหูน้อยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าสางหน่วยนี่นั่น แต่กี้นะแต่เฒ่าแม่ ยังเป็นสาวนั่น เพิ่นพากันใส่มือทั่งเอาว่าซั่นจักทั่งแบบใดแล้วเฮาก็คิดภาพบ่ออกเลย ใส่มือทั่งเอา ว่าซั่นนะได้ยินเฒ่าแม่เว้า เอื้อยไอ้น้องเพิ่นนี่แหละเฮือนไก่เฮือน ซุมป้าซุมลุงเพิ่นนั่นล่ะว่ามาทั่งซอยกัน ซุมพ่อใหญ่แม่ใหญ่นั่นแหละพากันทั่ง ใส่มือทั่งว่าซั่นนะ ปาดเพื่อเพื่อสิได้พี่น้องเอ้ยสิบกว่าเมตรพู้นน่ะ แต่กี้น่ะน้ำแห้ง แต่ว่าต่อมาแล้ว พัดแต่ใส่มานี่ก็เกือบ เกือบสิบปีแล้วล่ะ ตั้งแต่เฮาลงกรุงเทพทำอิฐเฮ้ยฝากเงินมาให้เพิ่นใส่ได้ แต่กี้ก็แบบก๊อกโบราณเด้ ก๊อกลักกี้นะสูบเอา แล้วก็มีเฮาไปทำงาน อยู่กรุงเทพได้เงินแล้วก็ฝากมาให้เพิ่นใส่ได้ จังสิบ่ได้โยมจังสิบ่ได้สูบ แล้วก็เพิ่นก็ใส่ได้ให้เขาซุมลุงนี่แหละมาใส่ให้กับ สร้างผู้เพิ่นมาเฮ็ดว่านนี่แหละแล้วก็บ่ได้แปลงจักเทื่อจากนั้นมานะ ก็มาแปลงว่านนี่ก็บ่ได้ซ้ำ เอาลงบ่ได้นี่ ปกติคันเอาลงได้จนสุดอันนี้นั่น สิใช้ได้น้ำนะ มันทั้งลุ่มมันจะเป็นหูน้อย บ่ล้มอัน ไอ้อิหยังวาล์ว วาล์วน้ำ ที่แรกว่าสิจออยู่ข้างสวนกล้วย อ่ะปล่อยมามั่งหัวที่ซื้อ ง่ายบอล มาเจาะผีบาดนี่ ทีมงานเพิ่นหาก็มาหวังเฮิงเติบพัน ประมาณหนึ่งชั่วโมงที่แล้ว หนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา แต่ว่ายังอันบ่ทันได้ลงมือเจาะดอก เอ้อเพิ่นคือเปิดเพลงเนาะพี่น้อง ถ่ายคลิปบ่ได้แล้วเนี่ย นั่นบ่เสียมนะ โอ้ใส่เสียมใหญ่ก่อนบ่ บ่แล้วละหันออกบ่ตัวใหญ่นี่นะ เออเอาลงจังแมสตัวเสียมมันนี่
หันออก
เออ
มาหันมาลูกพระเจ้าแท้เลยกูหันข้างขวาแล้วมาหันนี่แล้ว ไม่บ่เจ็บมึงเด้อ
โอ้
ตำมือตายพอดีเลย
โอ้มีเปลี่ยนได้เนาะ
หันเข่าบนหันออก ออก ไปหู
เอาลงจังแมสเบาเสียมใหญ่มันเนี่ย เบา
นี่
เอาลงจังแมสตัวหมากใหญ่เนี่ยนะ
หินดาน
ฮะ
หินดาน
คุงหินดาน
อันเจือนเมื่อให้เจือน
โอ้
มาเฮ็ดแทนเจือนเลย
กันเจือนกันเจือนเพิ่นว่า ใส่หมากเสียมใหญ่ๆลง
บ่ได้คือกัน
แล้วก็สิใส่ท่อกันเจือนเด้ท่อเพิ่นก็เด้ ท่อใหญ่นี่จังนิ้วเขาเจ้าวะ ท่อใหญ่
อร่อย
ท่อร้อยบ่ อ๋อ เริ่มปฏิบัติการพี่น้อง โอ้ เพิ่นมากันสามคนมื้อเนี่ย สุดมาทางอยู่อัน อยู่ทงน่ะเพิ่นมาสองคนมาแต่ผู้เสื้อดำกับผู้เสื้อเขียว สูตรนี่มีสามว่าซั่นทีมงานเพิ่นมาเพิ่มผู้หนึง โอ้ น้ำกับ ขอเอื้อยเฮือนใกล้เปิดเอา ขอน้ำเพิ่น เป่งเอาโลดเพิ่นว่า เป่งแล้วหาพุย สองสามสี่หาพุย โอ้หมดสองเลยดิ ป้าพี่น้องหมดสองก็พุ้ยเลยเนี่ย สุดก้อนนั้นสิบสิบหกพุ้ยคือว่ะ พอดีสิบหกพุ้ย เพิ่นก็สิใส่ท่อกันเจือนพี่น้องว่าเนี่ย สี่เมตรเพิ่นว่า ท่อกันเจือนใส่ลงไปสี่เมตร สี่เมตรเนาะภาษาบ้านเฮาก็สี่เมตร ใส่ลงไปสี่เมตร คือยังคือทรงสียังบ่ทันได้ถึงหินดอก
ไปเลยจะเล็กไปเลยเหรอ
เอาท่อกันเจือนลงก่อน
ใส่หมากไม้ไปเลยเด้อมีมาสามหมากสองหมากสามหมากเด้อหมากหน่อย เอา เอามันมาก่อน
โอ้เอาอันนี้ดันลงเนาะโอ้ แน่นอนกันนะพี่น้อง เฮาก็หาก็สิเห็นคักๆนี่แหละ ยามเขาเจ้าใส่กันเจือนนะ
ดูโลดนะ ดูโลดนะ
เพิ่นล่างหมักเสียมไว้ โอ้ ได้จักเม็ดแหละ มันก็ได้สิบสี่ ไปนุ่ยเนี่ยคุ้มเปิดน้ำให้พี่น้องทั้งนี้
สวัสดีพี่น้อง
เป็นผู้เปิดน้ำ ขอน้ำในเฮือนเอื้อยเฮือนใกล้เลยพี่น้อง มา ใส่ ถึงหินเลยมันบอก
ตรงนี้ไหน
กลุกกลุกกลุกเลยถึงหินแล้วเสียงกลุกกลุก คือสิค่ำพุ่นแหละจังสิแล้ว บ่ทันแล้วง่ายไปได้ดอก อำลาพาจากไปเพียงเท่านี้แหล้วพี่น้องขอบคุญขอบคุณหลายสุขุสุคนที่ติดตาม อยู่ดีมีแห้งนะพี่น้องเด้อสุขุสุคนอย่าเจ็บอย่าจนพี่น้องขอให้อยู่ดีมีแห้งอายุมั่นขวัญยืนอย่าเจ็บอย่าจนพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้า สบายดี